นาตายอันใดอันหนึ่งก็ดีก็จะใจบังเกิดมีมาแก่ทานเกีประกันนันหนึ่งก็กีปาลีอาโพโภมันว่าเขาว่าของของแก้วอ่านได้อันหนึ่งก็ดีก็จะด้โบกก็จะได้แห้งไปแก่ทานเทินการจะนานี อาว่าเกินแาละอาคัมทังหลายกอจงโตกกขามในยานในยานแห่งอุปามาเชตยด้วยเลมีอุปมาทันใดอาวาเกินและอรคัมาทาังหลายอากอจงลังไหลลาุา ชาเลในบ้านในยันแห่งอาทา,าก็มีอปปุปามาทันนันเถินโกจิออปปาเทาวอันว่าอุปะภาวาเหตุให้อน,นาตายอันใดอันหนึง่งโกที่โกจะได้บังเกิดมีมาแกท่ทานทางาลเยินอันหนึง่งโกจิปาลียาภพโพ อ่านว่าวัตถูเขาของแกงมอลิโพที่ได้เสียสาระวางให้เป็นทานมาแล้วอัานได้อันหนึ่งก็ดีก็จะได้บกุกก็จะได้แห้งไปแก่ทานเถินการจะนาทีมีสังกาโโสอ่านว่าโดอยยาคำชุ่มมาได้ยาเป็ดสอกก็ จะมีมาในกำลังอาบ้านลาของงาทานเทอนและมีด้วยปากการทานได้อนาว่าเกินและทำเป็นผู้ดอยก่อตรงงาบางเกิดมีมาแก่ทานทั้งไลยด้วยปากการทานนันเทอน <c oughs> อานว่าอปุปาทาว่าเหตุให้อนณาตายอันใดอันหนึ่งก็ดี ก็จะได้บังคืดมีมาเก่ทานเทิรนเอกันหนึ่งมาอนลาว่าวัตถุอาเขาของเทียงวอลีโคอ่านในให้ทานมาเล้วก้าวคือว่าเดินมาและอาคัมาแก้วเบนเทียพระอภรณ อัานในอันหนึ่งก็ดีก็ยาได้เปิดไปเที่ยงไปแก่ทานเชิญแหละตาทาปานานีอานว่าตาทาปานานีคือว่าเบิ่และทำมาแก้วแล่นทางไายขอจงมาโตกามาทาเลในบ้านในเฮียน